สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนเพลง ฤดูกาลนะครับ เพลงนี้ผมจะใช้กาโป้คีบที่ช่อง 2 นะครับ คอร์ดที่จะเล่นก็จะมีคอร์ด G A minor D และก็ E minor นะครับ วิธีการตีคอร์ดนะครับ ผมก็จะใช้ แบบเต็มห้องผมก็จะตีแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดผมก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ประมาณนี้นะครับสำหรับเต็มห้องนะครับ แล้วก็แบบครึ่งห้องผมก็จะตีแบบ ลง2ครั้ง แล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกันนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอันนี้เป็นแบบครึ่งห้องนะครับ พอจะเข้าใจนะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดนะครับ เรามาเริ่มฝึกกันไปทีละท่อนเลยนะครับ เริ่มจาก ผมจะตีคอร์ดก่อน คอร์ด G ก่อนหนึ่งห้องนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ร้องเพลง
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน พัด
แบบนี้นะครับ ก็คือคอร์ด G เราจะตีนำเพื่อจะหาคีย์ร้องนะครับ คอร์ด G เราตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแค่นี้พอนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ร้อง
หรือ
แล้วก็มาลงคอร์ด G ตรงคำว่า ฤดูนะครับลงคำว่าฤ คอร์ด G เต็มห้องนะครับตรงนี้
ฤดูกาลกำลังจะพัน
แล้วก็มาลงคอร์ด G อีกทีหนึ่งตรงคำว่าผันนะครับ มันจะเป็นคอร์ด G เหมือนเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่เราก็ตีแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป แต่ก็ยังอยู่ในคอร์ดเดิม คอร์ด G เหมือนว่าเราจะเปลี่ยนคอร์ดแต่ว่า เราเปลี่ยนมาเป็นคอร์ดเดิมงงไหมครับ
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน พัด
แล้วก็คอร์ด G อีกทีหนึ่งตรงคำว่าพัดนะครับ ก็ในท่อนนี้ก็จะเป็นคอร์ด G 3 ห้องเลยนะครับ 4 ห้องรวมทั้ง ตอนที่เรานำก่อนจะร้องเพลง ก่อนเราจะร้องเพลงเราตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่เราไม่ใส่ลงขึ้นนะครับ พอเรามาร้อง
ฤดูกาลกำลังจะพัน
พอผันเราก็ลงคอร์ด G
พันผ่าน พัด
แล้วก็มาลงคอร์ด G อีกทีหนึ่งที่พัด
พัด พายุที่มีออกไป
ออกไปไปลง A minor นะครับ A minor เราจะตีครึ่งห้องแล้วนะครับ น่าจะไม่งงนะครับคอร์ด G 3 ห้องเลยนะครับมีลงตรงคำว่าฤแล้วก็ลงคำว่าผัน แล้วก็ลงคำว่าพัดนะครับ แล้วก็มาลง A minor ครึ่งห้องที่ตรงคำว่าไป
พัดพายุที่มีออกไป
ไป A minor ครึ่งห้อง แล้วก็ ต่อด้วยคอร์ด D นะครับครึ่งห้องเหมือนกัน
แต่ไม่ได้พัด
แต่ไม่ได้พัด ลง E minor ตรงคำว่าพัดนะครับครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ
แต่ไม่ได้พัด แค่ลม
แค่ลมลม ลงคอร์ด D นะครับตรงคำว่าลม
แค่ลมผ่านไป
ผ่านไปลง E minor นะครับครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ
ผ่านไป แต่เอา
แต่เอาลงคอร์ด D ตรงคำว่าเอา ครึ่งห้องนะครับ
แต่เอาเธอไป
แต่เอาเธอไปไปลง E minor นะครับครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ
ไป จากฉัน
จากฉันลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกัน
จากฉันด้วยรู้หรือเปล่า
รู้หรือเปล่า ลงคอร์ด G ตรงคำว่าเปล่านะครับ คอร์ด G ก็จะกลับมาตีเต็มห้องเหมือนเดิมนะครับ
เปล่า
ก็จะสังเกตได้นะครับว่า ในท่อนนี้ถ้าเป็นคอร์ด G ก็จะตีเต็มห้องนะครับ ถ้าเป็นคอร์ดอื่น เราก็จะตีครึ่งห้อง จำง่ายๆเลยนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ เสียงหมดนะครับเพลงเสียงสูงมาก พอดีผมร้องแบบติดๆเต็มเพลงไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสอนเสียงมันก็เลยหมด ดูตัวอย่างติดๆนะครับ
หรือ
เริ่มจาก ลง คอร์ด G ไปก่อนหนึ่งห้องนะครับเพื่อจะหาคีย์นะครับ
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน พัดพายุที่มีออกไป แต่ไม่ได้พัด แค่ลมผ่านไป แต่เอาเธอไป จากฉันด้วยรู้หรือเปล่า ที่ฉันจะทำ
พอมาที่ฉันจะทำ ที่ฉันจะทำลงคอร์ด C ตรงคำว่าทำนะครับคอร์ด C เราก็จะเล่นเต็มห้องนะครับ
ที่ฉันจะทำ ต่อไปจากนี้
ต่อไปจากนี้ ลงคอร์ด G ตรงคำว่านี้เต็มห้องเหมือนกันนะครับ
นี้ คือฉันจะฝืน
คือฉันจะฝืนลง E minor นะครับเต็มห้องเหมือนกันนะครับ
คือฉันจะฝืนแรงลมที่มี ต่อให้ต้องเจ็บ
ต่อให้ต้องเจ็บลงคอร์ด D นะครับตรงคำว่าเจ็บ เต็มห้องเหมือนกันนะครับ
ต่อให้ต้องเจ็บ เท่าไร จะขอ
แล้วก็ไปร้องจะขอ จะขอลงคอร์ด G ลงคอร์ด G ตรงคำว่าขอนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ฉันจะทำ ในท่อนที่ฉันจะทำตรงนี้ก็เราจะเล่นเต็มห้องหมดเลยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ
ที่ฉันจะทำ ต่อไปจากนี้ คือฉันจะฝืนแรงลมที่มี ต่อให้ต้องเจ็บ เท่าไร จะขอ
แล้วก็มาลงจะขอขอลงคอร์ด G นะครับ คอร์ด G ก็จะตีเต็มห้องนะครับ
จะขอ รอเธอกลับมา
มาลงคอร์ด D นะครับเต็มห้องเหมือนกันนะครับ
มา เธอทำให้ฉัน
เธอทำให้ฉันลงคอร์ด E minor นะครับ เต็มห้องเหมือนกันนะครับ ตรงคำว่าฉัน
เธอทำให้ฉัน ฝันไปมากมาย
มากมายลงคอร์ด D ตรงคำว่าไมนะครับ คอร์ด D ก็เต็มห้องเหมือนกันนะครับ
ไม่ จะยังยืนยัน
จะยังยืนยันยันลงคอร์ด G นะครับเต็มห้องเหมือนกันนะครับ
จะยังยืนยัน ขอ รอต่อไป
รอต่อไปไปลงคอร์ด D นะครับเต็มห้องเหมือนกันนะครับ
ไป เกิดมาได้รักใคร
เกิดมาได้รักใครลง E minor ตรงคำว่ารักนะครับ เต็มห้องเหมือนกันนะครับ
เกิดมาได้รักใคร ก็คงต้องทำ
ก็คงต้องทำลง A minor นะครับครึ่งห้องนะครับ A minor
ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขา
เพื่อเขา เขาคอร์ด D นะครับ ครึ่งห้องนะครับ
เพื่อเขาไม่จากกันไป
ไม่จากกันไป ไปลงคอร์ด G คอร์ด G เต็มห้องนะครับ แล้วต่อด้วยคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน กลับมาคอร์ด G เต็มห้องนะครับ แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D อีกทีหนึ่ง เต็มห้องเหมือนกัน หลังจาก
ไม่จากกันไป
ก็จะเป็นคอร์ด G คอร์ด D แล้วก็คอร์ด G คอร์ด D เต็มห้องหมดเลย ได้นะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ
จะขอ รอเธอกลับมา จะทำให้ฉัน ฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป เกิดมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป ฉัน
แล้วก็มาลงคอร์ด G ตรงคำว่าฉันนะครับ คอร์ด G ตรงคำว่าฉันก็จะเต็มห้องนะครับ
ฉัน ยังหวังว่ามันจะเหมือน
เหมือนลงคอร์ด G อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตอน ร้องท่อนแรกตอน
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นคอร์ด G จบไปแล้วหนึ่งห้องก็มาต่ออีกหนึ่งห้อง แล้วก็ ในสักวันที่เจอกันได้ตรงคอร์ด G ตรงคำว่าใน อีกห้องหนึ่งนะครับ
ฉัน
ฉันลงคอร์ด G เต็มห้อง
ฉัน ยังหวังว่ามันจะเหมือน
เหมือนลงคอร์ด G เต็มห้อง
เหมือนเก่า
ในลงคอร์ด G เต็มห้อง
ใน สักวันที่เจอกันได้
เจอกันได้ได้ลง A minor ครึ่งห้องนะครับ
ได้
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D นะครับครึ่งห้องเหมือนกัน
โลกอาจจะหมุน
โลกอาจจะหมุนลง E minor ตรงคำว่าหมุนนะครับ ครึ่งห้องนะครับ
หมุน ให้เรา
ลงคอร์ด D ครึ่งห้องนะครับ
ให้เราจบ ไป
ไปลง E minor นะครับครึ่งห้องนะครับ
ไป
ให้วันลงคอร์ด D ครึ่งห้อง
ให้วันผ่านไป
ผ่านไปไปลงคอร์ด E minor ครึ่งห้อง
ไป แต่มันจะ
แต่มันลงคอร์ด D ครึ่งห้อง
แต่มันจะหมุนมาใหม่
แต่มันจะหมุนมาใหม่ใหม่ลงคอร์ด G คอร์ด G ก็เต็มห้องนะครับ ก็จะเหมือนกับท่อนแรกเลยนะครับ เฉพาะคอร์ด G ที่เราตีเต็มห้อง นอกนั้นก็จะเป็นครึ่งห้องหมดเลย ดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับ
ฉัน ยังหวังว่ามันจะเหมือนเก่า ในสักวันที่เจอกันได้ โลกอาจจะหมุน ให้เราจบ ไป ให้วันผ่านไป แต่มันจะหมุนมาใหม่ ที่ฉันจะทำ
แล้วก็ที่ฉันจะทำลงคอร์ด C เต็มห้องนะครับ
ที่ฉันจะทำ คือรอตรงนี้
คือรอตรงนี้ลงคอร์ด G ตรงคำว่านี้ ก็เต็มห้องเหมือนกันนะครับ
นี้ จะใช้ชีวิต
จะใช้ชีวิตลง E minor ตรงคำว่าวิตนะครับเต็มห้องเหมือนกัน
จะใช้ชีวิตคนเดียวที่มี และไม่มีวัน
และไม่มีวันวันลงคอร์ด D นะครับ คอร์ด D ก็เต็มห้องนะครับ
วันเปลี่ยนใจ จะขอ
แล้วก็กลับไปซ้ำจะขอรอเธอกลับมา ก็จะสังเกตได้ ว่าในท่อนนี้ก็ เต็มห้องหมดทุกคอร์ดเหมือนกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับท่อนที่เราร้อง
ที่ฉันจะทำต่อไปจากนี้คือฉันจะฝืนแรงลมที่มี
ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ดูติดๆนะครับ
ที่ฉันจะทำ คือรอตรงนี้ จะใช้ชีวิตคนเดียวที่มี และไม่มีวันเปลี่ยนใจ จะขอ รอเธอกลับมา
ก็จะกลับไปซ้ำนะครับ ตอนจบนะครับตอนจบ
เพื่อเขาไม่จากกันไป
ตอนจบ
เพื่อเขาไม่จากกันไป
พอเราลงคอร์ด G ตรงคำว่าไป แล้วก็เราต่อคอร์ด G อีกห้องหนึ่ง
หรือ
แล้วก็มาลงหรือเราลงคอร์ด G อีกห้องหนึ่งนะครับ
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน
เราก็ปิดโดยการตี ลงขึ้นลง ในคอร์ด G ตรงคำว่าฤนี่เราจะตีเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ ลงขึ้นลง ก็จะจบนะครับ
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน
ก็จะจบแบบนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็น่าจะได้นะครับเพลงนี้นะครับ ฤดูกาล เสียงจะสูงหน่อยนะครับ พยายามจะหลบเสียงต่ำแล้วพอร้องเพลงเสียงต่ำก็ต่ำเกินไป ก็เลยฝืนร้องแบบสูงๆเสียงมันก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ลองตามไปดูนะครับว่าคลิปเต็มผมจะร้องออกมา ได้เสียงเพราะขนาดไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย